ไปสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกายังไงให้ผ่านฉลุยนะมีหลายคนถามมาในช่วงนี้ค่ะ เนื่องจากว่าอาจจะอยากจะรีบทำก่อนที่ค่าวีซ่าจะปรับขึ้น 1 ตุลาเนาะช่วงนี้คนก็จะแบบไปสัมภาษณ์กันเยอะ สัมภาษณ์มีเคล็ดลับอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเรานะ อันนี้ส่วนตัวอันนี้สิ่งที่สถานทูตอเมริกา concern ที่สุดคือเรื่องการโดดดังนั้นอ่ะเราก็ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นน่ะทำยังไงก็ได้พิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเรากลับมาแน่นอน ดังนั้นถ้าคนที่ทำงานประจำเนี่ยมันจะช่วยไปได้เยอะเลย เพราะว่าเขาต้องมีหนังสือออกจากบริษัทออกจากที่ทำงานอยู่แล้วใช่ไหมว่าเขาลาพักร้อนไปเพื่อกลับมาเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่ไม่มีเอกสารพวกนี้คือเป็นคนที่อาจจะแบบ อยู่ในข่ายที่เขาจะต้องพิจารณาเป็นพิเศษเกษียณแล้วแม่ค้าออนไลน์ หรือคนที่เป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเดี๋ยวนี้คนก็เป็นฟรีแลนซ์เยอะซะด้วยเนาะเราก็ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นได้ว่าเรามีภาระหน้าที่การงานที่ต้องกลับมา มีผู้ใหญ่ที่ต้องดูแล มีลูกที่ต้องดูแล มีบริษัทที่เราจะต้องกลับมาดูแล เหมือนมีภาระผูกพันอยู่ที่นี่อ่ะมีบ้านต้องผ่อน มีรถต้องผ่อน หมาแมวต้องเลี้ยง คือก็ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นอะว่าเรากลับมาแน่ เพราะเรามีสิ่งเหล่านี้รอเราอยู่ ที่เหลือค่ะ ตอนวันสัมภาษณ์อะเนาะก็เรื่องอีกเรื่องเป็นเรื่องการแต่งตัว ซึ่งเราก็จะบอกเสมอว่าใครเปรี้ยวเฉี่ยวแค่ไหนหยุดเฉี่ยวก่อนวันก็ใส่เสื้อเชิ้ตตัวหนึ่งนุ่งเกงสแล็กจบแล้วค่ะ ไม่ต้องใส่สูทไม่ต้องทำอะไรให้มันภูมิฐานเวอร์วังไป สิ่งที่เขาจะช่วยได้มากที่สุดก็คือ ความมั่นใจในการตอบ ตอบชัดถ้อยชัดคำตรงประเด็น ไม่เว่นเวอร์อธิบายแผนการเดินทางได้ว่าจะไปไหนบ้าง บางคนบอกว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เราก็บอกว่า เขามีคนที่สัมภาษณ์เป็นภาษาไทย แต่อันนี้ความเห็นส่วนตัวเราเนาะ เวลาเราสามารถสื่อสารกับเขาเป็นภาษาอังกฤษได้อะอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นการพิสูจไปในระดับหนึ่งแล้วนะว่าเออ you สามารถสื่อสารได้ โดยเฉพาะคนที่จะต้องไปคนเดียวอะ นึกออกไหมคนที่ไปคนเดียวอะเขาก็จะแบบไอ้นี่มันจะไปยังไงวะ30 วันอะภาษาก็งูปลาปลาพูดก็ไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยในใจก็อาจจะคิดไปได้ไงใช่ไหมมันก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ไม่ผ่าน แต่ถ้าเราสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้อะ การสัมภาษณ์มันจะ flow ขึ้นเยอะ ที่เหลือคือเรื่องอื่นและที่แบบคุณอาจจะกรอก DS 160ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยมันก็เพราะว่าคะแนนส่วนใหญ่มันมาจาก DS 160ใช่ไหมคือถ้ากรอกเป๊ะ มันช่วยไปได้เยอะเลย ดังนั้นเราก็จะขีดเส้นใต้เสมอว่า DS 160คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการขอวีซ่า